แจ้งข่าวเกษตรกรทุกๆท่านนะคะ วันนี้ฟังด่วนครม.อนุมัติแล้วสำหรับกลุ่มนี้รับเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท นัดจ่ายงวดแรกใช้จ่ายในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องนะคะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนครม.อนุมัติมาเรียบร้อยนะคะ ในการรับเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทในโครงการเพิ่มกำลังซื้อสำหรับการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มที่มีบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเกษตรกรที่มีบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะได้รับเงินเดือนละ สองร้อย บาท นาน หก เดือนตามระยะเวลาของโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ในส่วนของการโอนเงินนะคะ ก็จะมีการนัดจ่ายงวดแรกในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าพูดกันง่ายๆ เข้าใจง่ายๆก็คือ ถ้าหากพี่น้องเกษตรกรที่มีบัตรคนจนอยู่แล้วนะคะ เคยได้รับเดือนละ สองร้อย บาท หรือ สามร้อย บาทนะคะ ก็จะได้รับในส่วนของทางกระทรวงการคลังโอนเพิ่มโครงการเพิ่มกำลังซื้ออีกนะคะ สองร้อย บาท ใครที่เคยได้ สองร้อย รับอีก สองร้อย เป็น สี่ร้อย บาทค่ะ ใครที่เคยได้ สามร้อย รับอีก สองร้อย เป็น ห้าร้อย บาท ซึ่งหมายความว่ามีเกษตรกรที่จะได้รับสูงสุดสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนถึงเดือนละ ห้าร้อย บาทเลยนะคะ คุณผู้ชม ส่วนวงเงินในการใช้จ่ายนะคะ ใช้จ่ายในการรูดซื้อสินค้า ไม่สามารถที่จะ อ่า ออกกดออกมาเป็นเงินสดได้ ส่วนการใช้เงินนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้จ่ายได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้หมดภายในวันเดียวก็ได้ค่ะ นี่คือรายละเอียดข้อมูลข่าวสารที่ Esan Zap นำมาฝากวันนี้นะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกร ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะคะครม.อนุมัติเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทในโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แล้ว ซึ่งจะมีการจ่ายสำหรับงวดแรกนะคะ ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะสำหรับเกษตรกรที่มีบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อัปเดตข้อมูลข่าวสารในทุกๆวันนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ